เจอเหยื่ออีกอื้อตายปริศนาหลังไปกับแอมเร่งสอบฆาตกรต่อเนื่อง จากกรณีนางทองพินเกียรติชนะสิริอายุ 63 ปี รวมทั้งนางสาวนิภาวรรณขันวงศ์อายุ 35 ปี มารดาและพี่สาวของนางสาวศิริพรขันวงศ์หรือก้อยอายุ 32 ปีเท้าแชร์ชาวจังหวัดกาญจนบุรีติดใจปมการเสียชีวิตหลังนางสาวศิริพรเป็นลมวูบเสียชีวิตปริศนาขณะเดินทางไปทำบุญปล่อยปลากับเพื่อนสนิทที่ริมท่าน้ำแม่น้ำแม่กลองพื้นที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีและได้ร้องทุกข์ตำรวจกองปราบช่วยตรวจสอบเพราะเชื่อว่าเป็นฆาตกรรมโดยมีนางสรารัตน์รังสิวุฒาพรหรือแอมภรรยาของตำรวจระดับรองผู้กำกับในพื้นที่จังหวัดราชบุรีเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายดังกล่าวล่าสุดตำรวจกองปราบปรามนำกำลังจับกุมนางสรารัตน์หรือแอมหลังตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนพร้อมของกลางขวดไซยาไนด์โดยเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวนางสรารัตน์ได้ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะกทม.จากแนวทางสืบสวนเจ้าหน้าที่เชื่อว่านางสรารัตน์น่าจะเป็นผู้นำไซยาไนด์ซึ่งเป็นสารเคมีอันตรายผสมใส่อาหารให้ผู้ตายรับประทานเพื่อหวังลักทรัพย์สินมีค่าต่างๆของผู้ตายขณะที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าหลังตำรวจกองปราบเข้าจับกุมตัวนางสรารัตน์หรือแอมขณะนี้อยู่ระหว่างประชุมกับทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7และสถานีตำรวจที่เกิดเหตุทั้งหมดเพื่อมาช่วยกันไล่เรียงไทม์ไลน์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากเป็นคดีที่เกิดขึ้นในหลายท้องที่และส่วนใหญ่เกิดขึ้นมานานกว่า2 ปีแล้วโดยคดีที่อยู่ในมือตำรวจตอนนี้มี7คดีหลังจากนี้จะต้องหาพยานหลักฐานและความเชื่อมโยงของผู้กระทำความผิดว่ามีเพิ่มหรือไม่รวมถึงอดีตสามีที่เป็นตำรวจด้วยว่ามีการช่วยเหลือหรือเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่หากพบจะดำเนินการทั้งหมดไม่ละเว้นแต่เบื้องต้นผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและความยากของคดีนี้เนื่องจากตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตไม่ได้ติดใจสาเหตุตั้งแต่แรกจึงไม่ได้ไปแจ้งความและไม่ได้มีการตรวจหาสารพิษในร่างกายเอาไว้แต่ก็ยังมีบางส่วนที่ยังมีการผ่าพิสูจน์ศพว่าพบยาไซยาไนด์ในร่างกายอยู่ประกอบกับหลักฐานในที่เกิดเหตุโดยเฉพาะขวดไซยาไนด์ที่มีพยานนำมาให้กับทางตำรวจหลังพบที่หลังบ้านหลังหนึ่งซึ่งหลักฐานที่สำคัญในคดีจะต้องเน้นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นหลักทั้งนี้ตัวผู้ต้องหามีเจตนาประสงค์ต่อทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตและจะมุ่งเป้าไปที่เหยื่อคนใกล้ชิดโดยเฉพาะในแวดวงตำรวจและต้องมีเงินแต่ส่วนจะเข้าข่ายเป็นการฆาตกรรมต่อเนื่องหรือไม่ต้องตรวจสอบและวิเคราะห์ถึงพฤติกรรมของผู้ต้องหาก่อนรวมถึงหลังจากนี้จะต้องสอบปากคำและพูดคุยกับเหยื่อรายอื่นๆเพิ่มซึ่งตอนนี้ทราบว่ามีทั้งหมด9ศพแล้วในพื้นที่ของจังหวัดราชบุรีนครปฐมและกาญจนบุรีทั้งนี้ในเรื่องของภาวะป่วยทางจิตของผู้ต้องหาจะมีหรือไม่นั้นอยู่ระหว่างตรวจสอบรวมถึงที่สำคัญที่สังคมสงสัยคือยาไซยาไนด์ผู้ต้องหานำมาจากที่ใด ต้องขอไปดูประวัติการซื้อขายและไล่ต้นตอแหล่งที่มาก่อนโดยก่อนหน้านี้ทีมข่าวช่อง 8 ได้โทรศัพท์ไปพูดคุยกับทนายความของนางสาวแอมให้ข้อมูลว่าข่าวที่ออกมาค่อนข้างแรงหลังจากที่ตนเองได้สอบข้อเท็จจริงกับลูกความแล้วก็ได้ห้ามไม่ให้ลูกความให้ข้อมูลและให้เงียบไปก่อนเพื่อดูท่าทีและให้ฟ้องต่อศาลเพื่อขอความเป็นธรรมส่วนกรณีที่ว่านางสาวแอมได้ลงไปช่วยก้อยหรือไม่หลังจากก้อยเป็นลมนั้นทนายความยืนยันว่าได้ลงไปช่วยโดยนางสาวแอมตั้งครรภ์อยู่ทำให้เดินไม่ค่อยสะดวกภาพกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าเดินเดินหยุดหยุดแต่ก็ได้ลงไปด้านล่างด้วยและไปตามคนมาช่วยด้วยและที่กล่าวหาว่าแอมโยนของทิ้งนั้นไม่จริงเพราะที่ถือไปในมือคือดอกไม้และถุงปลาส่วนเรื่องทรัพย์สินของก้อยที่หายไปขอให้เป็นรายละเอียดในสำนวนแอมให้การกับตำรวจไว้แล้วแต่ยืนยันได้ว่าแอมไม่ได้ทำจริงและหลังจากนี้จะหาพยานมาต่อสู้คดีเพื่อหักล้างกับพนักงานสอบสวนและพนักงานอัยการนักข่าวก็ถามอีกว่ามีหลายเคสที่เริ่มปรากฏว่าแอมมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องทนายความระบุว่าก็ได้ถามลูกความด้วยเช่นกันแต่แอมไม่ได้ตอบอะไรมากเพราะทนายความทำคดีที่เกี่ยวกับก้อยแต่ก็ต้องดูสำนวนของพนักงานสอบสวนอีกครั้งทั้งนี้ก็เป็นสิทธิ์ของจำเลยที่จะให้การอย่างไรก็ได้และหลังจากเกิดกระแสข่าวยอมรับว่าแอมเครียดความดันขึ้นส่วนกรณีที่ว่าตอนแรกแอมให้ข้อมูลว่าไม่รู้ไม่เห็นแต่ตอนหลังยอมรับว่าอยู่กับก้อยนั้นทนายความบอกว่าเท่าที่ทราบที่แอมไม่อยากพูดเพราะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมและจะเป็นการหมิ่นประมาทผู้เสียชีวิตด้วยจึงไม่ได้พูดทนายความยังชี้แจงอีกว่าแอมได้หย่ากับสามีที่เป็นรองผู้กำกับประมาณปี 2564 ก็ประมาณ 2 ปีแล้วซึ่งมีเอกสารทะเบียนหย่าชัดเจนแต่ที่ยังเข้าไปที่บ้านพักก็เพราะมีลูกน้องที่ต้องดูแลด้วยกันหลังจากหย่ากับสามีที่เป็นตำรวจก็ได้ไปคบหากับแด้หรือนายสุทธิศักดิ์ซึ่งเป็นชาวอุดรธานีแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันและต่อมานายสุทธิศักดิ์เสียชีวิตเมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2566 ระหว่างนั้นปรากฏว่าแอมได้โทรศัพท์มาหาทนายความพอดีทีมข่าวจึงได้ให้ทนายความถามแอมว่ามีอะไรอยากจะบอกกับสื่อมวลชนหรือไม่แอมบอกกับสื่อมวลชนสั้นๆว่าขอยืนยันคำเดิมตามที่ทนายความบอกว่าถ้าอยากได้ความเป็นธรรมเราต้องไปที่ศาลไม่ได้ไปหาสื่อตนเองโดนโจมตีเยอะมากตนเองเลยขอไปที่ศาลก็แล้วกันจากนั้นทนายความถามว่าแล้วไปมาหรือยังแอมตอบว่าไปมาเรียบร้อยแล้วและไปที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนด้วยแต่เมื่อถามว่าความรู้สึกตอนนี้เป็นอย่างไรแอมก็วางสายไปทีมข่าวช่อง 8 รวมผู้เสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับแอมรวมทั้งสิ้น 9 คนวันที่ 13 ธันวาคม 2563 ชื่อฟ้าสถานที่เกิดเหตุบ้านพักจังหวัดนครปฐมสาเหตุกล้ามเนื้อหัวใจทำงานผิดปกติโดยพบว่าก่อนเสียชีวิตนางสาวฟ้าออกไปกินข้าวมันไก่กับแอมและมาถึงบ้านแล้วเสียชีวิตรายที่ 2 คือสุรัตน์ทรพัฒน์เพื่อนสมัยมัธยมของแอมเสียชีวิตวันที่ 6 มกราคม 2564 ระบุสาเหตุการตายโรคหลอดเลือดเลี้ยงหัวใจตีบ โดยทีมข่าวได้พูดคุยกับเพื่อนของบี บอกว่าบีเสียชีวิตในห้องน้ำ โดยก่อนหน้านั้นเขาเดินทางไปกับเพื่อน และมาทราบภายหลังคือน้องแอม และพบว่าผู้ตายโอนเงินไปให้แอมจำนวน 60,000 บาท โดยบันทึกช่วยจำว่าแอมยืม โดยโอนเงินให้ 1 มกราคม 2564 และเสียชีวิตในวันที่ 6 มกราคม 2564 รายที่ 3 ร้อยตำรวจเอกหญิงการดาโตไร่ ผู้กองนุ้ย คนสนิทที่แฟลตตำรวจ รองสารวัตรตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี เสียชีวิต 10 สิงหาคม 2565 เสียชีวิตในรถเก๋งริมถนนเพชรเกษม จากสาเหตุหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน จากการพูดคุยกับพ่อของร้อยตำรวจเอกหญิงกันดาบอกว่าลูกสาวจะพูดถึงแอม โดยจะเรียกแอมว่าคุณนาย โดยตอนนี้เริ่มคิดแล้วว่าลูกอาจจะโดนวางยาหรือไม่ รายที่ 4 นางจันรัตน์วงไกรศิลป์เสียชีวิตวันที่ 15 สิงหาคม 2565 สาเหตุอยู่ระหว่างการตรวจสอบก่อนเสียชีวิตออกไปพบแอม เพื่อนำเงินไปให้ช่วยปล่อยกู้ ทั้งนี้ได้สอบถามคุณระพีชำนาญเรือผู้ร้องเรียนเล่าว่า โดยรู้จักกับแอม ผ่านเพื่อนที่ทำประกันด้วยกัน และอาจจะเกี่ยวกับเรื่องรถที่เอาไปจำนำและผู้ตายและสามีเอาเงินไปให้แอมปล่อยกู้ก่อนจะเสียชีวิต รายที่ 5 นางสาวกนิกาตุลาเดชรักษ์เอ๊ะเสียชีวิตวันที่ 12 กันยายน 2565 มีเลือดออกในสมอง รู้จักผ่านเฟซบุ๊กพูดคุยเรื่องแก้กรรม โดยญาติบอกว่าหลังจากออกไปกับคนชื่อแอม นั่งรถคนชื่อแอม และพบว่าไปเป็นลมที่ปั๊มวูบเสียชีวิต นอกจากนี้พบว่ามีทรัพย์สินหายไปด้วย โทรศัพท์เงินและทอง รายที่ 6 นายสุทธิศักดิ์ภูลขวัญ แด้ สามีนางสาวแอมไม่ได้จดทะเบียน เสียชีวิตวันที่ 12 มีนาคม 2566 ที่บ้านพักจังหวัดอุดรธานี โดยพบความผิดปกติ ตกดึกแอมไปฉลองวันเกิดตอนกลางคืนหลังเสร็จสิ้นงานศพ และบอกว่าทรัพย์สมบัติของแด้มีทอง 8 บาท โดยเพื่อนเปิดเผยเรื่องนี้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังตกใจมากๆ ถ้าแอมทำขอให้แอมรับผิด ถ้าทำจริงเป็นผู้หญิงที่น่ากลัวมาก ที่สำคัญพบขวดยาสารกลุ่มไซยาไนด์ในห้องของนายแด้ด้วย ขณะที่แม่ของนายแด้ยอมรับว่าตอนนี้ก็สงสัยแต่ไม่มีหลักฐาน และเพิ่งมารู้มามีลูกมีเมียได้ 4 เดือนเอง แต่พอมีข่าวยอมรับว่าสงสัย เพราะว่าก็ตายคล้ายๆกันแม่ของแด้กล่าว